สวัสดีครับวันนี้เราจะลง มา มารีวิวอะไรกันไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้
เพราะน้ำมวยเห็นเหมือนถ้ามันโดนเหล็กมันจะแพ้
ใช่เหรอ
นี่ไง
อันนี้เป็น
เกมคอสเวิร์ด
เครื่อง อ่า เครื่องทำสมาธิ ถ้าเกิดใครไม่มีสมาธิ มันก็จะมีเสียงดังออกมา
นี่เหรอ
ใช่
อันนี้เขามีติดไว้อยู่ใช่ไหม
วิธีการเล่นก็คือ
นี่ ห้ามให้โดนนี่
ใช่ ก็คือเอาห่วงต้องรอดตลอดอย่างนั้น
อืม ลองแกะดู
เดี๋ยวพ่อเล่นให้นโมดูก่อนนะ
โดนแพ้
ก็คือเอางี้ใส่เข้าไป ต้องรอดไปทุกอันแบบนี้ ต้องมีสมาธิแบบนี้ อย่าขยับสิ โอ้ชนแล้วแต่ไม่ไม่ดังไม่ดัง ชนเบา โอ้อย่างเงี้ยแพ้แล้ว อย่างเงี้ยแพ้แล้วอนโมลองรอดดู ว่าโนโมจะไปได้ไปไกลแค่ไหน โอ้โหตั้งแต่แรกก็ชนแล้ว โอ้มือนิ่งๆมือนิ่งๆมือนิ่งๆ ถ้าดังเราต้องเริ่มใหม่นะ
เดี๋ยว
หมุนหมุนหมุนมือตามหมุนมือตาม อ้าวเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ข้างล่างเริ่มใหม่ข้างล่าง ใช้สองมือเลยอะ ถ้ามือโดนไม่เป็นไรนะอ้าวเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ลงไปเริ่มข้างล่างใหม่ อ้าว มือเดินโดนไม่เป็นไรนะแต่อย่าให้ห่วงมันโดนกัน โอ้ยโอ้โอ้ ยแก๊กแล้วแต่ยังไม่โดนโอ้เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ปึ๊บนี่เซียนเขาทำกันนี้เซียน โอ้ยโอ้ยชนแล้วแต่ไม่ดังชนแล้วแต่ไม่ดัง โอ้ชนแล้วชนแล้วแต่ไม่ดัง อ่าถ้าวางอย่างนี้คือเรียบร้อย นิ่งนิ่งนิ่ง
น้ำมันขอชนหน่อย
ใช้สองมือเลย ใช้สองมือเลยหมุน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  เฮ้ยด้านนี้ชนด้านนี้ชน หมุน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  โอ้ยโดนซะแล้ว โอ้หายใจแรงก็ไม่ได้หายใจแรงก็ ชนแล้ว มีสองมือเลยนี่สองมือเลย มือโดนไม่เป็นไรนะแต่อย่าให้เหล็กโดน มือโดนไม่ดังเออ โอ้ยขยับแรงไม่ได้เลย
ครับครับ
ยังไม่พ้นโค้งแรกเลยตอนนี้ เมื่อกี้ไปได้หลายโค้งแล้ว โอ้ยโดนซะแล้ว มือสั่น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 โอ้ อย่าสั่นสิ โอ้ย อย่าสั่นสิลูก โอ้นั่นมันออกไปข้างนอกแล้ว <laughs> โอ้ นี่ แบบไหนเล่นแบบไหนเนี่ยออกไปข้างนอกเลยอ่ะฮะ แหมเมื่อกี้นี่ลอยมาข้างนอกอย่างเงี้ย นี่ดูพ่อเล่นจับหัว โอ้ย Namo ขยับอ่ะ Namo แกล้งพ่ออ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาฝั่งนู้นมาก็ได้ เอาแบบไม่ให้ดังไปให้ไม่ให้ดังเลยอ่ะทำไง เอาให้ดังน้อยที่สุดดีกว่าเอาให้ดังน้อยที่สุดไปไปต่อไปต่อไปต่อเลยไปต่อเลย ดังตลอดทาง โอ้โห นิ่ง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  นิ่งนิ่ง ไปดิ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ห่วงหลุดแล้วห่วงหลุดแล้วห่วงหลุดออกมาแล้ว หมุนต้องหมุนได้ต้องหมุน เออต้องหมุนอย่างนั้นตาม ใช่ใช่หมุนหมุนอีกด้านนึงหมุนอีกด้านนึงเออนั่นแหละ โอ้ดังตลอดทาง นิ่งๆอย่าขยับโต๊ะ อย่าขยับโต๊ะ อย่าหายใจ โอ้ย โอ้ย มันไม่ถนัดนะ ดังยิ่งกว่าไม่คาดเบลอีก เอาข้อศอกวางกับโต๊ะก็ได้เออ เออต้องหมุนด้วยต้องหมุน โอ้ยเพราะว่าเพราะว่าไม่น่าจะไหว
เย้
โอ้โหนั่นลอยออกมาขนาดนั้น <laughs> โอเค เป็นไงบ้าง ตกลง Namo เป็นคนมือนิ่งไหม
ไม่แน่
ไม่นิ่ง ดังจนนาทีสุดท้าย โอเค บายบายเพื่อนๆกัน